คำขอพรครั้งนี้จงสำเร็จจงสำเร็จด้วยพระพิฆเนศชูช่วยอำนวยพระพรชัยยา ชัยยาจะขอวโรกาสบรมอิศรมาเหสวนสุรีศรีบรมหิสวราธิปไตรไกรราช ชัยยาบารมีจากองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า กราบขอพระบารมีพระพุทธบาท แห่งองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า กราบขอบารมี ดังที่ตั้งจิตอธิษฐานเป็นมงคลชัยแก่ทุกท่านทุกรูปทุกนามด้วย ไปพี่น้องเราตั้งใจให้ดีๆนะ ท่านที่เป็นกายทรงแห่งองค์เทพเป็นที่รับ ในการที่พระองค์ สิริเทพอายาวิโยธยามังมาเห สุรังปตวสังวิสุทธิเทเว สัมโพธิพยะสังขมันตุประสิทธิ หริโอมสีคณีโอมนะมามิสิรสานาโคปทวิยังปริภารโตสุขสัมปติสัพพทา โอมปุริมัสมิงสุเขนะจะ โอมอาคเนยัสมิงสุปพยัญชนะสัมปันนังปริพุนชันตุ โอมนะโมพุทธรัตนะ โทจะ สุริโยครวตาเอหิสมาคันตวาอากัจจันตุปริพุนชันตุทิโต จะ รังวา ทิตังวา ติทังอาตังรักขันตุ มหาเทวา ติ โอม อาหัม ประมา อัสมิ โอมนะโมนารายณา เนะมหัง สีตรีพิษ พิสิทธิสุทธรคนางที่คุณอดุลยเทพ มเหสวราธิบดีสุรศักดิ์นกราปัตนี ข้าพเจ้าพรามสังทองจะโคโนมนำกระทำพิธีกรรมนำทุกท่านกราบกรานถวายสักการบูชายาควิธีตามคติประเพณีบรรณพิสัยจารีตโบราณ ขอเดชาอานุภาพอภินิหารสัพพะอำนาจ ตา เชิญท่านมารับสักการะบูชาและชูช่วยอำนวยชัยทรงเปลี่ยนได้เมตตาต่อเจตนาท่านพ่อพระครูธรรมสรคุณเปิดบุญยฤทธิ์ด้วยพุทธังเปิดเปิดอิทธิฤทธิ์ด้วยธรรมังเปิด ท่านมีหน้าที่คุ้มกฎสวรรค์ ท่านมีหน้าที่คุ้มครองมนุษย์โลกสมญาท่านท้าวจตุโลกบาลทิพย์ ซึ่งพราหมณ์จะได้อาราธนานิมนต์ทูลเชิญเทพพรหมเทวามหาเทวีมยุรยาตรามาเปิดฟ้าเปิดธรณีมาเปิดบารมีมารับบัตรพรีและชูช่วยอำนวยพระพรชัยยา ชัยยาจะขอวโรกาสพระแม่ธรณี เมื่อพระแม่ธรณีรับรู้ว่าคณะสงฆ์เขาคิชฌกูฏคณะสงฆ์จังหวัดจันทบุรีสืบสานเจตเทวาที่จะมาจากทั้งสี่ทิศ เปิดบารมีกายที่เป็นการต้อนรับเทพพรหมเทวามหาเทวีที่จะมีมาจากยาตรามาสร้างบารมีทั้งสี่ทิศทั้งเบื้องล่างและเบื้องบนซึ่งพราหมณ์จะได้อ่านองค์การเทวะท่านพ่อพระครูบริษัทศนการอาราธนานิมนต์ทูลเชิญท่านมาประทับรับบัตรพรีบูชา เปิดเป็น อินทสาวังมหาอินทสาวัง พรหมาสาวังมหา แห่งท่านท้าวสหัมบดีพรหมบรมครูแห่งการบายสีผนึกพลังรวมใจกันสร้างมณฑลพิธียาวรี36ห้อง ประดับด้วยเงินด้วยทองและเพชรดิยุรยาตราไปในวิมานนั้นๆเพื่อเนรมิตรำรงราชพิธีเป็นที่สโมสรสันนิบาตแห่งเราทวยเทพ ณบัดนี้บนพื้นมนุษย์ยอดเขาคิชฌกูฏสารงานต่อจากท่านพ่อเขียนขันธสโร จัดให้มีการทำบุญ จัดให้มีพิธีการบวงสรวงสักการะ ตอบแทนมงคลพิธีนมัสการรอยพระพุทธบาทจนลุล่วงและสำเร็จแล้วครูแห่งการช่างทั้ง108มายุรยาตราสุรานพระพุทธบาทศาสนการประดับด้วยอาสนบัลลังก์บายสีทั้ง108ต้อนรับเทวดาฟ้าดินอินพรหมด้วยโอมพุทโธสิทธิฤทธิ์ โอมธัมโม สิทธิฤทธิ์ โอมสังโฆ สิทธิฤทธิ์ประวิมิตังอหังชยามิสิทธิการะอปรกชา สิทธิภวันตุถวายการต้อนรับองค์ครูแห่งการช่าง องค์พระแม่บายศรีเทวี จะได้ประทับประทานพร ร่วมด้วยช่วยเสริมมหาบารมีประสิทธิ ประดับประดาอาสน บรรเลงเพลงกระทูลเชิญพรหมศิวนารายณ์พรหมเปิดโลกพรหมเปิดจักรวาลพรหมศิวนารายณ์ประทับประทานพร เปิดเป็นมหาบารมี เทวีทั้งห้า และกราบขอพระทัยองค์พระแม่บายศรีเทวี กราบขอพระทัยองค์พระวิษณุกรรมพร้อมทั้งพระฤาษีท่านเป็นเจ้าของตำรับ พระฤาษีท่านต้นก่อนจะขึ้นเสวยวิมานชั้นเทพชั้นพรหม ในนามของพระฤาษี แม้แต่องค์พระดาบทฤาษีบัดนี้ข้าพเจ้ากราบอาราธนาท่านเสด็จมาพระฤาษีพรหมบุตรพระฤาษีพรหมินทร์ อาราธนาพระฤาษีพรหมนารอดพระฤาษีอาราธนาพระฤาษีทิพยเนตรท่านเกตโกมุตท่านสัตตบุตรท่านสัตตบงองค์ปู่ชีวกะโกมรพัฒน์หมอยาผู้วิเศษเชิญสาธุอนุโมทามิ กราบอนุโทนาบุญกับพ่อแก่ทุกสายยานบารมี อาราธนาพ่อแก่ประทับที่บนอาสนะ รัตนบัลลังก์แห่งพระมุนีประกอบพิธีเทวาภิเษก ในสถานที่อันควรเถิดนะพระเจ้าข้า อาราธนาอาหัม พระมา อัสมิ โอมนะโมนะมัสสิวาย โอมนะโม อวตารประทับอาจ พยาครุฑผู้เรืองอิทธิฤทธิไกร ในใจของผู้ที่เกิดความระโมบในใจของมนุษย์ทั้งหลาย ขอองค์นารายณ์กำจัดกิเลสมารร้ายซึ่งเป็นภัยต่อการสร้าง พาหนะอันเรืองอิทธิฤทธิไกรนารายณ์ทรงครุฑนารายณ์ทรงสุบรรณนารายณ์อวตารปราบกิเลสมารร้ายในใจของมนุษย์ผู้ระโมบ ให้อยู่อย่างสันติให้อยู่อย่างสามัคคีให้ผนึกกำลังกันสร้างบารมี โอมพรหมศิวนารายณ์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 เทวานาคีเจ นารายณ์นารายณ์นารายณ์เทวาส เทวาสวา น้อมทูลเชิญนารายณ์เทพฤทธิ์ ทูลเชิญนารายณ์เทพนรสิงห์ ทูลเชิญนารายณ์เทพ โอมปรเมสนมัสการัมโอมกรณิสวรังพรหมฤสยัมภูปัสสววิสนุยตา นะโมโทติรูปังปรมายิกยานังเยวยรา โลติวติยัมมะตัมยะ โอมพระพรหมาปฏิภาหายะ ขอบารมีท่านท้าวมหาพรหมเปิดโลก ท่านท้าวมหาพรหมเปิดจักรวาล จะได้น้อมเชิญเทพเทวามหาเทวีมยุรยาตรามาสร้างบารมี รามราชเจ้าท้าวพรหมกายิกาพรหม ทูลเชิญองค์พรหมาธิราชเจ้าท้าวพกาพรหม ทูลเชิญองค์พรหมาธิราชเจ้าท้าวปริสัชชาพรหม ทูลเชิญองค์พรหมาท้าวสหัมบดีพรหม ทูลเชิญองค์พรหมาธิราชเจ้าท้าวกบิลพรหม ผู้มีบุญญาฤทธิ์เปิดโลกเปิดจักรวาล น้อมทูลเชิญองค์พรหมาธิราชเจ้าท้าวมหาพรหมชินะปัญจระ พรหมเปิดฟ้า มหาพรหมเปิดจันองค์พระศิวะมหาเทพผู้เป็นใหญ่ ผู้ประทับบนบิดาแห่งพราหมณ์พิธี น้อมทูลเชิญพระศิวนารายณ์ น้อมทูลเชิญพระศิวราตรี พระศิวภูมิผู้มีเมตตาประทานพระพรชัยมงคลให้บังเกิด เปิดเป็นมงคลชัย โอมนมศิวาย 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 โอมนะโมนมศิวายะอิสราเมศิวะเทวันจักภวันตุเม มหาเทพตรีมุรติพระคุรุเทวา สัความรักสัญลักษณ์แห่งความปรารถนาดีต่อมนุษย์โลกสัญลักษณ์แห่งความปรารถนาดีต่อจักรวาล พรหมศิวนารายณ์ประสานกายเป็นหนึ่ง เพื่อรวมพลังสร้างอิทธิฤทธิ์เป็นภูมิคุ้มกันมนุษย์โลกและจักรวาลด้วยบารมีแห่งตรีมุรติคุรุเทวาตรี องค์อินทราธิราชทัศนัยเสด็จจะทรงองค์ไอเรศเอราวัณ น้อมอัญเชิญนารายณ์ทรงพุทธนาร